อันนี้มันหมด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาร้านตาแป๊ะเย็นตาโฟสองคนพ่อลูกช่วยกันขายอยู่หน้าหมู่บ้านปริน คลองภาษีเจริญเรียบคลองภาษีเจริญ ขายอยู่หน้าคอนโดอยู่หน้าถนนใหญ่เลยนะ เนี่ย เขาบอกว่าที่ชื่อตาแป๊ะเย็นตาโฟแม่ชื่อตาพ่อชื่อแป๊ะ ก็เลยตั้งชื่อร้านเขาบอกว่าเมื่อตอนเที่ยงลูกค้ามาถล่ม <laughs> ถล่มไปรอบหนึ่งแล้ว ให้แม่รอนิดหนึ่งอร่อย ถั่วเขาคั่วเองเลยนะหอมถั่วเลย อร่อยมากคุณผู้ชมใช้ได้เลยสุดยอดเลย เนี่ยสองคนพ่อลูกช่วยกันขาย พ่อบอกว่า เกษียณจากการขับรถทัวร์ก็เลยมาช่วยลูกชาย ตอนเนี้ย ยังไม่มีปัญญาจ้างคนมาช่วยเขาพูดอย่างนี้เลยอ่ะพ่อเขาพูดเมื่อกี้อ่ะ สุดยอดเลยเก่ง อร่อยเลยเนี่ย ทำอร่อยเลยอ่ะเก่งมาก สองคนพ่อลูกช่วยกันขาย น่ารัก เขามีเมนูเยอะนะคุณผู้ชมมีเล้งแซบด้วยนะ มีเล้งแซบด้วย มีเกี๊ยมอีด้วยนะ แล้วแม่ก็สั่งเกี๊ยม อีแห้งนี่เส้นปลาต้มยำสุดยอดเลย น้ำซุปอร่อยเลยแหละโอ้โห เนี่ยแล้วแม่มารีวิวเนี่ยแล้วเดี๋ยวขายดีขึ้นมาทำไงเนี่ย <laughs> ยังไงก็ต้องจ้างคนแล้วล่ะ แต่ร้านเขาสะอาดสะอ้านนะ บรรยากาศดีเลยหน้าถนนใหญ่ตรงข้ามกับหมู่บ้านปรินใหญ่โตเลยก็หน้าคอนโด เนี่ย ช่วยกันสองคนพ่อลูก <laughs> ดูแลน่ารักอบอุ่น แล้วเขามีละช่องวัดเจดของแท้เลยนะ นี่ของแท้เลยตรงปกเลยไม่จกตา เมนูเขามีเยอะแต่วันนี้ขายดีบอกลูกค้ามาถล่ม คุณผู้ชมคิดดูสิฉันขับรถจาก <laughs> ประตูน้ำมาเนี่ย2 ชั่วโมงอ่ะเพื่อมากิน ร้านนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขา2 ชั่วโมง มาแล้วไม่ผิดหวัง คุ้มกับที่มาตั้ง2 ชั่วโมงนะคุ้มเลยไม่ผิดหวังเลย หมูสับเขาเนี่ยเป็นแบบหมูสับแบบโบราณอ่ะ ฉันชอบ อร่อยมาก
อันนี้เล็กแห้งพริกสด
อายุเท่าไหร่
40
โอ้หล่อทะลุแมสเลยเว้ย หล่อทะลุมากเลย เนี่ยหล่อทะลุแมสเลย น่ารักพ่อลูกช่วยกันทำมาหากิน อันนี้เล็กแห้งคุณผู้ชม อันนี้เล้ง โอ้โหน้ำแกงสุดยอด แซ่บ แซ่บมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อ๋อ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวพริกสดคุณผู้ชม เส้นเล็กแห้งเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวพริกสด แต่เหมือนกับว่าเขาใส่ น้ำจิ้มซีฟู้ดอะมาในก๋วยเตี๋ยวเลยไง คือแล้วมันก็จะแบบ เผ็ดๆเปรี้ยวๆอะ มากินได้คุณผู้ชม พ่อค้าโคตรหล่อเลยหล่อทะลุแมส โอ้โห สุดยอด เนี่ยเก่งๆ สุดยอดเนี่ยสุดยอดเลย อร่อยมาก มาเลย ตาแปะเย็นตาโฟ ตรงข้ามหมู่บ้านเป็นหน้าถนนใหญ่บรรยากาศดีหน้าคอนโด คอนโดอะไรลูกคอนโดอะไร พัชรเพชร มากินสัก11 โมงน่ะ ถึง4 โมงเย็นก็พออย่าไม่ต้องถึง6 โมงหรอกลูกมันเหนื่อยเกินไป เพราะเขาทำกันสองพ่อลูก ประเดี๋ยวขายดีก็ต้องจ้างคนมาช่วยแล้วล่ะ เพราะว่าแม่มารีวิวเดี๋ยวคนน่ะเดี๋ยวจะเพิ่มเก้าอี้ตรงนี้ให้คนนั่งกิน สุดยอดน้องเขาทำงานแบงค์มาก่อนนะคุณผู้ชม สองคนพ่อลูกน่ารักเลยช่วยกันทำมาหากิน น้องเขาตั้งใจทำอ่ะลวกเส้นอะไรนี่สุดยอดเลยน้ำซุปอะไรสุดยอดเลย เนี่ยน้ำซุปนี่เชงๆเลยสะอาดเลย ปกตินะ ข้างทางเนี่ยแม่ไม่ค่อยกล้ากินนะ แต่ของเธอสะอาดมากสุดยอดเลย
ปกติจะมีเกี๊ยวกรอบให้ด้วยแต่พอดีวันนี้
ไม่เป็นไรลูก เขาบอกโดนลูกค้าถล่มหมดค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา <laughs> อันนี้เย็นตาโฟค่ะบะหมี่เย็นตาโฟ โอ้โหสุดยอดเลย น้ำซุปเย็นตาโฟอร่อยมาก นี่น้องเขาเก่งมากนะ เป็นพนักงานธนาคาร อายุ40หล่อทะลุแมสเลย เนี่ยลวกเส้นอะไรผ่านมืออาชีพเลยนะ สุดยอดเลยอ่ะ เนี่ยดูสิ ใช้ได้เลยอ่ะ คือเขาลวกเส้นเก่งคุณผู้ชม ใช้ได้เลย มากินได้นะขายไม่แพงด้วยชาม50 บาท ถ้าเกาเหลา60เส้นปลา60เนี่ยคุณผู้ชมมากินเลยพิเศษ60เกาเหลาพิเศษ70เส้นปลา70มากินเลย เก่งมาก แม่จะสนับสนุนนะคนรุ่นใหม่ที่มีความตั้งใจในการทำธุรกิจนะคุณผู้ชม เขารู้ว่าแม่เป็นคนใจร้อนไงเขาก็บอก แม่ต้องรอผมหน่อยนะเมื่อกี้นี้มีลูกค้ามาถล่ม ผมต้องเตรียมเครื่องใหม่หมดเลยบอกได้จ้ะ <laughs> ขับรถมาตั้ง2 ชั่วโมงไม่รอได้ไงอ่ะคุณผู้ชม คือคุ้มค่ากับการเดินทางอ่ะ ไปกลับ4 ชั่วโมงนะมาเพื่อกินก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ย เนี่ยให้ดูเลยว่าเส้นปลานี่น่ากินขนาดไหน คุณผู้ชมนี่ สะอาดมากน้องเขาสะอาดมาก สะอาดมากเนี่ยเส้นปลาน่ากินมากแล้วนี่เย็นตาโฟอันนี้เส้นเล็ก เจียวพริกเสร็จนี่ เขากำลังทอดเต้าหู้อยู่คุณผู้ชมกำลังทอดเต้าหู้อยู่ เนี่ยคนมานั่งกินเต็มเลย โดนถล่มเมื่อตอนเที่ยงไปแล้ว <laughs> มากินได้นะจ๊ะ ตรงข้ามหมู่บ้านปริน คอนโดในความจำเสื่อมคอนโดอะไรลูก พัชรเพชรมาปีนี้65แล้วความจำมันเสื่อมแล้ว คลองภาษีเจริญคลองอะไรตะกอง
เรียบคลองภาษี
เรียบคลองภาษีเจริญคุณผู้ชม อร่อยสะอาด โอ้ยสุดยอด คุ้มละเดินทางไปกลับ4 ชั่วโมงเหมือนเดินทางไปต่างจังหวัด1 จังหวัด <laughs> สุดยอด เฮ้ย สลิมลิงไดมอนด์เบอร์รี่ชามะนาวนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้รับประทานแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มนะคะช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะคุณผู้ชม มาหยิบหน่อยแม่ก้มไม่ไหว คือหลังมันเส้นเอ็นมันยึดคุณผู้ชมตอนอาบน้ำเอาขันใหญ่ๆตักไงแล้วเส้นเอ็นมันยึด เยี่ยวตัวไม่ได้เลย อันนี้นะคะสลิมดิ้งไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้สนใจนะคะโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่วันแม่นะคะโปรวันแม่นะคะ12กล่องนะคะ 6,000 ไม่ขายขายแค่ 1,200 บาทส่งฟรีชงได้122 120 แก้วค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่านะคะ12กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 1,200 บาทส่งฟรีชงได้122 120 แก้วนะคะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงสลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วนะคะ12กล่อง 6,000 บาทไม่ขายขายแค่ 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทชงได้122 120 แก้วรับประทานก่อนนอนพุงยุบนะคะรับประทานก่อนนอนตื่นขึ้นมา8ชั่วโมงพุงยุบเลยค่ะสลิมดิ้งเฟปปูชิโน่กาแฟผสมส้มยูสุกนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมง12กล่อง 6,000 ไม่ขายเราขายแค่ 1,200 บาทส่งฟรีชงได้122 120 แก้วโปรวันแม่นะคะคุณผู้ชมซื้อไปเป็นของขวัญวันแม่นะคะ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้นะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะเพราะว่าผู้สูงอายุอาจจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะอันนี้จะช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระแล้วก็ช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารแล้วก็ช่วย ละลายนะคะไขมันในหลอดเลือดนะคะที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองนะคะแล้วก็คุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ